อุ้ยลูกปลุกไม่ขันแล้ว ลูกปลุกไม่ขันแล้ว โอ้โห นอนตื่นสายจนลูกชายได้ปลุกเลยแม่ขันนี่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเราช่วงเช้านะ ตะวันกำลังจะโผล่นะครับผม วันนี้นะครับ ลูกชายของคุณพ่อคุณแม่ก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกชายตื่น แต่ว่าแม่ขันยังนอนไม่ตื่นเลย วันนี้แม่ขันนอนตื่นสายครับ เนี่ยแม่ขัน เมื่อไหร่จะตื่นล่ะแม่ขัน ดูครับ อุ้ยลูกปลุกไม่ขันแล้ว ลูกปลุกไม่ขันแล้ว โอ้โห นอนตื่นสายจนลูกชายได้ปลุกเลยแม่ขันนี่ โอ้โห เป็นไงล่ะ นี่ โอ้โหย แหม กินอิ่ม นอนตื่นสายเลย วันนี้นะครับ มีกองดินเต็มไปหมดนะครับ แต่ยังไม่ได้ปรับพื้นที่นะฮะ นี่ วันนี้อากาศมันได้ <laughs> แม่ขันนอนตื่นสายเลยนะ อากาศเย็นนะครับ ช่วงเช้าๆนี่หนาวนะครับ ลมแรงช่วงกลางคืนนะ นี่ตื่นขึ้นมาก็เสียงหวานอีกแล้วนะครับ ลูกชาย เดี๋ยวต้องให้รางวัล <laughs> รางวัลคนเสียงหวาน นักร้องเสียงหล่อ นักร้องเสียงดี ใจเย็นๆนะจ๊ะ ดูครับ ตื่นขึ้นมาก็ขอกิน เย็นสบาย นี่ ตื่นขึ้นมาก็ต้องขอเสียงหวานเลย โอ้โห แบบนี้อดใจไม่ไหวต้องให้ครับผม นี่ครับ ก็ช่วงเช้าตื่นมาก็ได้กินเลย สองแม่ลูกนะฮะ ดูมีกองดินเต็มไปหมดนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราได้เอาดินเข้ามาถมที่นะครับ เพื่อจะให้ปรับพื้นที่ให้กับน้องช้างของเรา สองแม่ลูกจะได้ เวลาหน้าฝนจะได้น้ำไม่ขังนะครับ นี่ วันนี้นอนตื่นสายมากเลย <laughs> มีกองดินด้วยนะ นอนสบายเลยนะครับวันนี้ ทั้งสองแม่ลูกนี่ โอ้โห ทั้งอิ่มแล้วก็นอนสบายเลย วันนี้เข้าบ้านก็ไม่ได้เนาะ รถควายลายก็ต้องไปจอดที่นู่นนะครับผม ข้างใน สงสัยจะเดินทางไกลมาเมื่อวานนะฮะ แม่ขันก็เลยนอนตื่นสายนิดนึงนะครับ ทั้งสองแม่ลูกเนี่ย นอน โอ้โห นอนยาวเลยเมื่อคืน ช่วงเช้าครับอากาศหนาวนะครับ วันนี้เย็นมาก ออนไลน์สั่นเลยนะครับนี่ ลมแรงตอนกลางคืนฮะ ก็เดินทางมาไกลครับ จากหนองบัวลำภูมาก็ 300 กว่ากิโล สงสัยจะเหนื่อยรถนะครับ <laughs> เดินทางไกล แม่ขันเลยนอน ไม่อยากจะตื่นเลยนะครับ เราได้กองดินด้วยนะครับ ได้กองดิน แล้วแม่ขันชอบนะฮะ นอนเหมือนมีหมอนหนุนด้วยนะครับ นี่ เราก็ต้องให้รถมาปรับพื้นที่ก่อน ก่อนที่จะเอาเข้ามาผูกอีก ตอนนี้ไม่สนใจ ต่างฝ่ายต่างหันตูดใส่กันนะครับ สองแม่ลูก <laughs> ได้ต้นสับปะรดแสนอร่อยนะครับ จากแม่ๆ ทุกท่านที่เมตตานะครับ มาแต่แห่งานก็มีต้นสับปะรดรอคอยแล้ว ก็ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนนะครับ เผลอแป๊บเดียวลูกพลายกินหมดแล้ว อยู่กับเราช่วงเช้านะครับ อากาศหนาวๆ โอ้โหย ยืนสั่นเลยนะครับ ขอนหลายนี่ เย็นมาก ตื่นขึ้นมาก็มีกินตลอด เดี๋ยววันนี้ต้องย้ายออกไปใต้สะพานอีกนะครับ เพื่อจะไปอยู่ในร่มนะครับ แล้วเราก็จะปรับพื้นที่ให้สองแม่ลูกเขาได้อยู่แบบสบายๆ น้ำไม่ขังช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนนี่น้ำเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ ต้อง โอ้โห ว่าตรงนี้มันเป็นแอ่งนิดนึง ก็ต้องเอาดินเข้าเนาะ เพื่อจะให้น้ำไหลสะดวก จะได้ไม่เฉอะแฉะครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆ ออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม